สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการสร้างเว็บไซต์ส่วนตัวนะฮะที่ทุกคนจะต้องมีนะฮะและเป็นเว็บไซต์ที่เป็นชื่อเราเองนะพรีเมียมมากๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะมุมขวาบนเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือไปกดตรงขีด4ขีดเนี่ยนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วมาที่เว็บไซต์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เลือกตั้งค่าเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับจะได้หน้านี้มานะครับ หน้านี้มาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้บรรทัดแรกเห็นไหมครับ เห็นคำว่าตรวจสอบไหมนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือทุกคนจะมีนะครับเป็นชื่อตัวเองและตามด้วย theicongroup.co.th นะครับ สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าชื่อนี้นะครับ เราอยากจะตั้งชื่อนี้ อยากรู้ว่าชื่อนี้มันใช้ได้ไหมก็พิมพ์ลงไปครับ อย่างนี้พิมพ์เป็นสุปวีดานะครับนะพอพิมพ์ไปเสร็จกดตรวจสอบครับ ระบบจะบอกว่าใช้ได้จะบอกว่าใช้ได้ก็กดตกลงไปนะครับ พอกดตกลงไปเสร็จปุ๊บนะจำให้ดีจำอันนี้ไว้ให้ดีนะครับว่าสุปวีดาใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ web name ก็ใส่เข้าไปครับ อยากจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ keyword นะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลยก็ได้ครับ เป็นบูมเป็นบอสพอเป็นพอตีสิบเป็น the icon นะครับ ก็คือ keyword เนี่ยมันจะเป็น SEO นะครับเวลาเขา search เว็บไซต์นะครับบน Google นะครับมันจะไปเจอมันจะไปเจอคำพวกนี้นะครับ ถ้ามีใครก็ตามที่ search คำพวกนี้จะเจอเว็บไซต์เราด้วยนะครับ ก็ต่อมานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ช่องทางการติดต่อเนี่ยก็นะครับ สามารถใส่ได้เหมือนกันในส่วนของ Facebook ID อะไรต่างๆนะครับเลื่อนลงมานะครับ ใต้ QR code อันแรกนะครับย้ำนะครับว่าใต้ QR code อันแรกนะครับ ให้เราพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ เป็น https:// ตามด้วยชื่อเราเมื่อสักครู่นี้ว่าตรวจสอบแล้วว่าใช้ได้ นี่นะ อันนี้นะ ตรวจสอบแล้วว่าใช้ได้นะ พิมพ์ตามนี้นะครับ https:/ ตามด้วย supervida นะครับ แล้วก็จุด theicongroup .co.th นะฮะตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย เสร็จแล้วกดบันทึก กดข้าพเจ้าได้ศึกษาระบบเรียบร้อยนะครับ กดบันทึก บันทึกเสร็จแล้วนะครับ บันทึกเสร็จแล้วทำไงครับ สามารถที่จะนำลิงก์ตรงนี้นะครับ ใต้ QR code อันแรกเนี่ยนะครับ ไปส่งต่อให้เพื่อนๆนะฮะให้คนที่รู้จักให้คนที่คิดว่าจะเป็นลูกค้าเราเนี่ย ให้เขาเข้าไปดูเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ กด copy ไปเกิดอะไรขึ้นเวลาเขามาดู เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้นะครับ เปิดอีกแท็บหนึ่งนะฮะ แท็บใหม่ วางลงไปครับ นะครับ เวลาเขาเข้ามาเขาจะเจอหน้านี้เลย เขาก็จะเจอสินค้าทุกตัวนะครับ แล้วเห็นไหมครับ สังเกตไหม ราคาที่เขาเห็น ไม่ใช่ราคาตัวแทนนะฮะ เป็นราคาที่เราขายจริงนะ เป็นราคาที่เราขายจริงตามมาตรฐาน ตามที่บริษัทกำหนดไว้ เห็นไหมครับ นะครับ เป็นยังไงฮะ ดีไหม โอเค แล้วเขาสั่งซื้อเนี่ย มันก็เข้ามาที่เรา นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเค อย่าลืมเอาไปแชร์กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line IG อะไรก็ตามที่มีลูกค้าเราอยู่ สามารถไปแชร์ได้ทุกที่เลยนะครับ